สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมากินของ เอ เอส เอ็ม อาร์ อย่างแรกสาหร่าย
อันนี้ก่อน
ได้วะ ไม่มีเสียงเลย
อย่าเพิ่ง
เขียนได้ไหม เหี้ย ว้าว เอากินก่อนนะ ใครไปขอนั่งหน่อย เย้ได้เห็นหนูคนเดียว พี่ดูแม่ฟังเล่า
อะไรนะ อะไรนะ
เค้ก
ไหนแมงสาบ
นั่นไง นี่ทุกคน โอ้ยพี่แจ๊
อาจจะกินก็กินเลยอย่าลีลา
อร่อยไหม
อร่อย
ให้อุ่นกินด้วย
คอฟเฟิลเชื่อม
ใส่มันได้ปากมันได้
ต่อไปคือ
เก็บแป๊บ
สาหร่ายไข่
สลัด ของอุ่นอยู่นู่น
อืม
ขอตอบเลยนะ ว่าอร่อยมาก
อัพเลย
คุณพี่อ่ะ
มี
ไม่มี
เหรอไอพี่เรียกคุณขึ้นให้นะ สแกนหน่อย โอเค แล้วเนี่ยไปลอง
วน
แม่ อนุเล็ก เอาไหม
คุณกินเลย คุณกิน
เอาไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
เราจะมาลองกินสลัดกับวอฟเฟิลกัน
อร่อย นี่นี่ นี่นะหนูหนูกินกับครีมมันนะ แซ่บมาก อร่อย
อร่อย
พี่เลยพี่เลยพี่เลยจะให้คลิปเราลง YouTube ไหม มีคลิปเรา ไม่ใช่ดิ
โนโน
คลิปโรงเรียนเราลง
โน
YouTube ไหม
โน โน
ไม่เอาอยากให้เข้า YouTube ด้วย YouTube
อร่อยมาก
ถ้าไม่เห็นหน้า
อืม อืมอร่อย อืม
แล้วมาปิดอะไรนี่นี่
เนาะ
เอาไปทิ้ง
อยากกินน้ำอ่ะ
เลย
เอาไปทิ้ง
ไอ้วัน
เอาไปทิ้ง
<laughs>
เรียกไอ้ตัวเอง จะมาเปิด จะมาเปิดคลิป จะมาเปิดหน้าคลิปหน้านะ
มันเห็นหน้าพี่ไปแล้ว